สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะเมื่อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะวันพุธที่ 14 ธันวาคม 65 เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็มาพบมา เจอกันเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ แอดก็มี แนวทางเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะพ่อแต้มเนาะค่ะได้ส่งมาให้แบบด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะมือนี่พ่อแต้มกับสิพาพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะไปเที่ยวฝั่งลาวกันเนาะค่ะพี่น้องวันพุธที่ 14 เนาะค่ะธันวาคม ก็ได้มาแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะแนวทางของพ่อแต้มนี่เนาะค่ะเพราะว่าเลขลักเนาะค่ะเพราะว่าเลขวิ่งลูดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเลขวิ่งลูดเนาะค่ะอาจจะกอดคอกันมาก็ได้เนาะค่ะเลขวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายจวดนี่อย่าพลาดเด็ดขาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง FC ท่านใดที่เขามาแล้วหรือเขามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะค่ะเดี๋ยวแอดเขียนวันที่แป๊บนึงเด้อค่ะพี่น้องค่ะใจเย็นๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สิได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะสำหรับแนวทาง พ่อแต้มเนาะค่ะลาวพัฒนาเด้อค่ะพี่น้องมาแล้วลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะ ที่พี่น้อง FC รอคอยกันเนาะค่ะ ที่พี่น้อง FC รอคอยกันเนาะค่ะก็มาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะมาแล้วมาแล้วนะคะ วันนี้ก็จะไปเที่ยวลาวกันเนาะค่ะ14เนาะค่ะ14 ธันวาคม 65เนาะค่ะ ลาวพัฒนา ค่ะพี่น้องที่จะไปเที่ยวลาววันนี้เนาะค่ะ เบิ่งเนาะค่ะแนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้อง อย่าพลาดเด้อค่ะสำหรับสายวิ่งเนาะค่ะเลขหลักเนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะ บนล่าง 6 7 8เนาะค่ะพี่น้อง 3 4 5เนาะค่ะ นี่เด้อค่ะเป็นเลขหลักเลขเคียงเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องมีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจเนาะค่ะก็สามารถมาจับคู่ได้หรือจับวินได้เนาะค่ะกับเลขหลักพ่อแต้มเนาะค่ะวิ่งลูดเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิ่งลูด วิ่งเนาะค่ะวิ่ง ลูด วิ่งลูด วิ่งรูดพ่อแต้มให้วิ่ง 4 กับ 6 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ วิ่ง 4 กับ 6 เนาะค่ะ หรือจะกอดคอกันมาก็ได้เนาะค่ะ สำหรับเลขวิ่งอาจจะกอดคอกันมาก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ จับคู่คือ พ่อแต้มให้จับคู่เนาะค่ะพี่น้อง พ่อแต้มให้จับคู่คือ 83 84 85 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ 73 74 75 หลัก 6 เนาะค่ะ มี 63 64 65 เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ คือแนวทางของพ่อแต้มเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเห็นชัดบ่เนาะค่ะ สำหรับแนวทางเนาะค่ะ ของพ่อแต้มก็ได้ให้มาแล้วเนาะค่ะ 14 ธันวาคม 65 เนาะค่ะ ลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะ บนล่างอันนี้เลขหลักเนาะค่ะพี่น้อง มี 6 มี 7 มี 8 มี 3 มี 4 มี 5 เนาะค่ะ หรือพี่น้อง FC มีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจอยู่แล้วก็สามารถเนาะค่ะ มาจับคู่จับวินได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ วิ่งรูดเนาะค่ะ 4 กับ 6 เนาะค่ะ ก็อาจจะกอดคอกันมาก็ได้เนาะค่ะ 4 กับ 6 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ จับคู่คือ 83 84 85 73 74 75 เนาะค่ะ หลัก 6 มี 63 64 65 นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามบ่ค่ะ ลาวพ่อแต้มมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็อาจสิแตกบนแตกล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็อย่าพลาดเนาะค่ะ แนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะ บ่เข้าจับคู่ ก็จะเข้าเป็นเลขวิ่งจังซี่เนาะค่ะ บ่เคยพลาดสายวิ่ง สายจวด สายรูดก็อย่าพลาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ หวยก็มีเข้ามีหลุด มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆ ใช้สติเบิ่งดีๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ พ่อแต้มก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะ แอดก็เอามานำเสนอฝากต้อนพี่น้อง FC เพื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอขอบคุณพ่อแต้มหลายๆ เนาะค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ วันพุธที่ 14 เนาะค่ะ ธันวาคมเนาะค่ะ 65 ลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้อง ที่พ่อแต้มก็อยากให้พี่น้องมีโชคมีชัยนำเนาะค่ะ ก็เลยส่งแนวทางเนาะค่ะ ลาวพัฒนามาให้ เอามาฝากต้อนพี่น้อง FC เนาะค่ะ เพื่อมีโชคมีชัยนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้เงินทองก็หายากเนาะค่ะพี่น้อง โรคภัยไข้เจ็บก็มาหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ ดูแลสุขภาพร่างกายดีๆ เนาะค่ะ ค่ะ หวยก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หวยก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะ ก็มีหวยไทยเนาะค่ะ แล้วก็ลาวเนาะค่ะ ที่แอดได้เอามานำเสนอฝากต้อนพี่น้อง FC เนาะค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็มีอยู่ 3 วันเนาะค่ะ คือจันทร์ พุธ ศุกร์เนาะค่ะ แอดก็จะติดตามเนาะค่ะ แนวทางเนาะค่ะ ที่ลาวพัฒนาที่แอดได้ลงให้พี่น้อง FC นะ แอดก็จะติดตามเอามาลงให้พี่น้อง FC อาทิตย์หนึ่งมีอยู่ 3 วันเนาะค่ะ เอามาฝากต้อนเนาะค่ะพี่น้อง ก็จันทร์ พุธ ศุกร์เนาะค่ะ แอดก็เอามาฝากต้อนพี่น้อง FC แล้วเด้อค่ะ ก็ให้พี่น้อง FC เอาไปพิจารณาเบิ่ง วิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงบ่ายเนาะค่ะ แอดก็จะสรุปเนาะค่ะ ว่าแอดวันที่ 14 นี่เนาะค่ะ ธันวาคม 65 คือมื้อนี้เนาะค่ะ ว่าแอดก็จะสรุปเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายลาวพัฒนาว่าแอดเอามาฝากต้อนพี่น้องกี่สำนักเนาะค่ะ เลขชนกันและมาแรงเนาะค่ะพี่น้อง แอดก็จะสรุปให้ช่วงบ่ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ช่วง 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะมาลุ้นผลลาวพัฒนากันเนาะค่ะว่าผลออกมาตอนไหนเนาะค่ะ สำนักไหนเข้าบ้างเนาะค่ะ พี่น้องก็รอติดตามทางช่องคองพารวยไว้เนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดกระดิ่งไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง พอแอดลงคลิปไปเนาะค่ะ กะเด้งปิ้งให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะค่ะ ว่าแอดลงคลิปแนวทางอีหยังแน่ไปให้พี่น้องได้รับชมกัน พี่น้องก็สิได้รับชมรับฟังกันและพิจารณาวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะ บ่ว่าหวยไทยเนาะค่ะ บ่ว่าหวยลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะ อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ